เราก็วางโทรศัพท์เราก็พูดคำไม่ดีไป ด่าโง่ยอะไรอย่างเงี้ยในคำไม่ดีเสร็จปุ๊บก็โทรย้อนกลับมาเลยฮัลโหล
ค่ะ
แม่เมื่อกี้ด่าพ่อเหรอ
อุ้ย
เออสิใช่ดิด่าไงอะไรโง่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ว่าไป
ไม่ฉลาดนู่นนี่
คือ feel เลยยังไปอยู่
ค่ะ
โอเคงั้นแค่นี้นะ เขาก็วางหัวไปแล้วก็ขับไปสักพักหนึ่งตายโกรธกดไป
ค่ะ
วันนั้นกดไปโทรศัพท์หาประมาณเป็นร้อยครั้งไม่รับ
ซึ่งปกติไม่เคย
ไม่เคย
พี่ที่ทำยังไงวันนั้นอ่ะ
ก็พอดีวันนั้นเขาจะต้องไปงานตอน4 โมงเย็น
ค่ะ
เราก็แบบกลัวเขาจะไม่ไปงานนึกว่าคือความคิดอะคิดว่า โกรธวันนี้มันเป็นเรื่องแรงในครอบครัวเราที่สุด
ค่ะ
เอ๊ะเขาจะไปงานก็เลยโทรหาโย่ไปดูซิคุณพ่ออยู่ไหนบอกว่าคุณแม่จะพูดด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็เข้าไปบอก
โยเอาโทรศัพท์ให้คุณพ่อพ่อเขาเลยลุกขึ้นเดินหนีไปอีกห้องนึงแล้วล็อกประตูใส่โยเลยค่ะ
อ๋อ
โยบอกว่าคุณพ่อไม่รับสายเราก็โทรกลับมาที่บ้านว่า พลาดพี่ยงไปทำงานหรือเปล่าอ๋อออกไปแล้วอ๋อโอเคเราสบายใจละงานตอน4 โมงเย็นกลางคืนจะมีคอนเสิร์ตอยู่ที่วัด หัวลำโพง พี่รู้ละก็เราก็ไม่สบายใจละเราก็รู้แล้วว่าโอ้สงสัยโกรธเราแน่เลยโอ้แต่เราก็ไม่ดีมานั่งคิดไม่น่าพูดอย่างนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยขับรถกลับจากพัทยาไม่ทงไม่ทำมาละกลับมาก็กดโทรศัพท์ไม่รับไม่รับเราก็เลยไปวัด
หัวลำโพง
หัวลำโพงก็เห็นเขานั่งที่รถร้องไห้อยู่ที่รถ เพราะว่าหลังเวทีน้ำตาไหลอย่าสิ นั่งน้ำตาไหลเขาก็เครียดเราก็ไปถึงเราก็เห็นเขาปุ๊บเราก็เข้าไปก็บอกว่าขอโทษนะ
ค่ะ
ที่พูดไป จริงๆแล้วเราไม่อยากจะพูดหรอกคืออารมณ์มันไป
ค่ะ
ทิพย์รู้ว่าทิพย์ไม่ดี เราก็ไปจากกันก็ได้
โธ่พูดงี้เลย
คือลองใจไง
อ๋อ
ว่าเรา
อ๋อลองใจ
ลองดู
ลองใจไงว่า
แม่ผู้หญิงเรานี่เยอะดีจริงๆนะ
เราไปจากแจงก็ได้
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตอนนี้เราจะรู้ว่าเขาพูดต่อไหมเขาเอามือมาคว้ามือเราบอกแม่ไม่ต้องไปหรอกพ่อไม่ได้โกรธอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่หลังอย่าพูดอย่างนี้
คือพูดอย่างอื่นพูดได้แต่ว่าไอ้พูดคำว่าโง่เนี่ยมันรู้สึกว่าเรามันเหมือนกับ ถ้าเกิดเราไปเก็บเองไปไว้เองแล้วหาไม่เจอเนี่ยใช่
ค่ะ
เราอะ ไม่ถูกต้องแต่นี่คนอื่นอีกคนหนึ่งเก็บแล้วให้เราหา
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่เรา ต้องยอมรับว่ามันหาไม่ได้มันหาไม่เจอ
ค่ะ วันนั้นพูดกับเขาว่าอะไรคะ
ก็พูดบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ มันผ่านไปแล้วช่างมันเถอะมันเป็นอดีตไปแล้ว เรามาเริ่มต้นกันใหม่ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราจะทำไงให้เราอยู่ด้วยกันได้
เราก็คิดไงว่า เราก็ไม่น่าพูดเลยเขาก็เป็นคนดีจะหาคนดีอย่างนี้ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เห็นบอกว่าด้วยความหวาน 20 ปีกับ 20 ปีเนี่ยยังมีอยู่ตลอดเวลาโยโย่บอกว่าแหมเขาตอนนี้เขามีไลน์หากันคุยไลน์กันเหมือนเพิ่ง เหมือนจีบกันใหม่ๆเลยจริงไหมคะ
เขาเวลาเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันใช่ไหมคะบางทีโย่ก็อยู่กับแม่บางทีก็อยู่กับพ่อแล้วโย่เป็นคนชอบเล่นโทรศัพท์พ่อกับแม่ค่ะก็คือเปิดดูไปดูไลน์คุยกันว่าเองกินข้าวหรือยังคิดถึงนะอะไรอย่างเงี้ยมันดูเลี่ยนอะ
เลี่ยนเหรอ
เดี๋ยวยังมันดูรีบ
คือไอ้คำพูดกับเมียอีกอย่างหนึ่งกับเพื่อนอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
เราก็จะเล่นเฮ้ยเพื่อนกินข้าวหรือยัง
ค่ะ
คิดถึงนะเว้ยอะไรเงี้ยแต่ว่าแม่กินข้าวยังคิดถึงนะ
ค่ะ
ดูแลตัวเองนะอะไรเงี้ยคือเป็นสิ่งที่ มันทำให้ครอบครัวเรารู้สึกว่ามันอบอุ่นมันมีความ
อบอุ่นแล้วก็คือหนักแน่นเป็นครอบครัวจริงๆคำถามของเราเกี่ยวกับโปรแกรมไลน์ที่ใช้คุยโทรศัพท์กันนั่นแหละครับ
ครับ
ค่ะ
คำถามถามว่า
รูปโปรไฟล์ล่าสุดของพี่ทิพย์คือรูปไหนจำได้ไหม ทั้งสองท่านจำได้ไหมต้องมาดูกันค่ะ
นี่เป็นข้อสุดท้าย
ล่าสุด
พี่ทิพย์
แล้วนะฮะ
นะครับล่าสุดนะฮะพี่ทิพย์มาพี่ทิพย์มานี่เลยมาฝั่งนู้นเลย
เชิญค่ะพี่ทิพย์เชิญ
ให้โยโย่กับพี่ยงเป็นคนบอก
พี่ยงต้องรู้
รู้แล้วฮะ เลขหนึ่ง
ฮะ
ใช่เลยเหรอคะ
ใช่ใช่หนึ่งครับ
2 3นี่ไม่ใช่เลยเหรอคะ
ใหม่ล่าสุดครับใหม่ล่าสุดเลขหนึ่งครับ
พี่ทิพย์เปลี่ยนบ่อยไหมคะรูปภาพบนไลน์เนี่ย
โทรศัพท์พังก็เลยเปลี่ยนนะคะจริงๆแล้วพี่จะไม่เคยเปลี่ยนรูปภาพเลยพอโทรศัพท์มันพังปุ๊บก็ซื้อโทรศัพท์ใหม่
อ๋อ อ๋อ ก็เลยเปลี่ยนเป็นล่าสุด
เจ้าของก็น่าจะรู้ละ
ก็เลยเปลี่ยนไปล่าสุด
ใช่ค่ะ
เฉลยแล้วนะครับหมายเลขหนึ่งถูกหรือผิดครับ
ถูกค่ะ
เอ๊ ดูนะฮะหมายเลขหนึ่ง ถูกต้องนะครับผมอีก้หมายเลข
เย
สองผิดนะครับ
สองไม่ใช่หมายเลขสามไม่ใช่
หลักฐานยืนยันครับ
อ่ะ อะไรอ่ะ
ดูนี่ครับผม
โอเคกดโอเค
ขยายใหญ่
นี่
นี่
ข้อนี้นะคะ บ้านพี่ยิ่งยงตอบถูกค่ะ
เย้
วันนี้นะคะ บ้านพี่ยิ่งยงนะคะ ได้ไปทั้งหมด 2 เหรียญได้เปิดโบนัส2ครั้งค่ะ
เชิญเลยค่ะมาทางด้านนี้
กติกาง่ายๆครับพี่ทิพย์น้องโยโย่และพี่ยงครับเปิดเจอหน้าหัวหน้ารับ
ใช่
ครับ
10,000 เปิดเจอหน้าเลขากับหน้ารองหัวหน้ารับ
แล้ว
ครับ
5,000แต่ถ้าเปิดเจอหน้าตัวคนนู้นนะฮะ
ตัวคนไหน
ตัวคนนู้น
ตัวคนนี้แหละค่ะตัวคนนี้แหละค่ะ
หยุดทันที
หยุดทันทีเลยเหรอ
นะครับได้เท่าไหร่เอาไปเท่านั้นครับ
จะไม่ได้อะไรเลย ใช่แล้วค่ะมีโบนัสถึง2ครั้งด้วยกันวันนี้โบนัสครั้งแรกไปไหนเด้ CP
CP เหรอ
CP
โบนัสครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะไปไหนเด้
เรื่องอะไรลูก
AIS ค่ะ
AIS 3G
AIS 3G นะคะ
เอาไปเป็น
เชิญเลยค่ะวันนี้ครอบครัวพี่ยิ่งยง
ครับ
รับโบนัสจากศึก 2 บ้านไป10,000
ครับ
ท้ายแล้วอยากจะให้ทั้ง3คนพูดอะไรถึงกันหน่อยค่ะเริ่มจากน้องพูดถึงคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ
อ่ะ
ก็ บางทีหนูก็ชอบดื้อกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะไม่ค่อยฟังก็มีเถียงบ้างโดยเฉพาะกับคุณพ่อค่ะชอบเถียงคุณพ่อ
ใช่คุณ
ก็
พ่อใจง่าย
ค่ะก็อยากจะขอโทษคุณพ่อคุณแม่ค่ะที่หนูเคยทำผิดไปค่ะแล้วก็สัญญากับคุณพ่อคุณแม่แล้วว่าจะเป็นเด็กดีของพ่อคุณแม่
โอ้โห แค่นี้เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ชื่นใจที่สุดแล้ว
อืม
อันนี้ชื่นใจที่สุดแล้วนะคะ พี่ทิพย์ล่ะคะมีอะไรจะพูดกับ พี่ยงบ้าง
ตัวยิ่งยงเป็นคนดีที่สุดแต่คนที่ไม่ดีก็คือทิพย์
เฮ้ย
<laughs> ก็ที่ไม่ดีที่ผ่านมาที่
พูดอย่างนั้น
พูดเรื่องไม่ดีอ่ะ ต่อไปก็ไม่มีอีกแล้ว
เอ้ยไม่เป็นไร
แค่นี้ค่ะ
พี่ยงคะพี่ยงมีอะไรจะพูดกับภรรยากับลูก
ก่อนอื่นต้องบอกว่า เราเป็นผู้ชายเราก็อยากมีภรรยาที่ดีที่น่ารักที่เก่ง ผมเชื่อว่าภรรยาก็อยากมีสามีที่เก่งและที่ดีที่สำคัญก็คือรักครอบครัว สิ่งหนึ่งที่ผมได้รับจากทิพย์ก็คือชีวิตผมเกิดมาไม่มีอะไรเลย พ่อแม่มีแต่ที่นาให้
ค่ะ
และทุกคนก็อยู่อย่างลำบากวันหนึ่งผมมาเป็นศิลปินดังเพราะด้วยแรงบันดาลใจจากรักแม่คำว่ารักพ่อรักแม่เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ ดันให้เรามาเป็นศิลปินอยู่ทุกวันนี้
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งผมมามีครอบครัวผมมาได้ผู้หญิงคนนี้ซึ่ง ก็เหมือนว่า เขามาช่วยเหลือผมทุกอย่าง
ค่ะ
ในขณะที่เจอผมนี้ผมกำลังลำบาก
ค่ะ
ทั้งที่ตัวผมเองก็ดังสมศรีมา 4-5 ปีแต่ในที่สุดความดังมันไม่คงที่จริงๆมันก็จมลงไปลบศูนย์แล้วไม่เจอผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้มาประคองชีวิตผมจนในทุกวันนี้ชีวิตผมก็สมบูรณ์แบบแล้วก็ได้ดีทุกวันนี้เพราะเขาเป็นคนอยู่เบื้องหลัง ก็อยากจะบอกว่า ผมรักเมียผมแล้วก็อยากจะให้เขามีความสุขที่สุด ไม่ว่า อะไรจะเกิดขึ้นเชื่อเถอะว่าผู้ชายคนนี้ ไม่เปลี่ยนแปลงครับ
โอ้โห
โอ้โห
วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่ให้เกียรติกับศึก 2 บ้านของเราโดยเฉพาะพี่ทิพย์บอกไม่เคยออกรายการไหนเลย
ใช่ไม่เคยเลยเป็นรายการแรกนะครับขอบคุณพี่ทิพย์ขอบคุณพี่ยิ่งยงและขอบคุณ
รายการแรก ใช่
ครับ
น้องโยโย่มากครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะมีเรื่องดีๆมาฝากด้วยนะคะจากมูลนิธิ King Power ค่ะขอเชิญชวนชาวไทยร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร่วมบริจาคในโครงการจัดสร้างพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงงานจำลอง
เงินบริจาคหลังหักค่าใช้จ่ายนะครับนำทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเสด็จพระราชกุศลแก่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ในโอกาสก่อตั้งครบรอบ 50 ปีครับ
ใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับผมขอบพระคุณครับ
คุณผู้ชมคะแพ้หรือชนะไม่ได้แปลว่าใครรักใครมากกว่ากันนะคะแต่ที่เราขอท้าประลองศึกเพราะเราอยากเห็นทุกๆคน
รักกันให้คึกคักรัก
รักกันให้คึกคัก
รักกันให้ลึกๆในศึกสองบ้านลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กันให้ลึกๆในศึกสองบ้าน
โพลีพลัสจัดให้